ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยป้าดาขนของนะคะ ตอนนี้ก็ป้าดากำลังเก็บของอยู่ด้านในเนาะเดี๋ยวเอเอ็นก็จะ ขยับรถนะคะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาเฟมิลี่นะคะตอนนี้เราก็มาขนของนะคะ ของก็ไม่เยอะนะคะ
อืม
ของก็ไม่เยอะมี เสื้อผ้าไม่เยอะ
เก็บเอาถุงดำมาใส่ยัง
เอาใส่เอาใส่ลูกไปเลย
เก็บใส่ถุง เออ
เอาถุงดำซื้อก่อน
อืม
เอาถุงนี้ไป ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นแบบพวกลังๆมาก่อนก็ได้
เออ นี้ว่าจะเอาไปบ้านเสื้อผ้า
อืม
ว่าจะเอาไปบ้าน มุ้งอยู่ตรงนี้
ไหนใส่ไปได้ก็เอามา ค่อยไปจับ นู่นเลย โอ้มาแล้วพ่อ ของใส่ได้เยอะ ย้ายแล้ว หมอบอกย้ายของแล้ว
ย้าย
ตอนนี้เจ้าของบ้านกำลังเก็บใส่ถุงใส่ถุงอยู่นะ โอ้ มาแล้วนักรบ ว้านักรบมาแล้วพี่น้อง ดูนะฮะ ชอยอ มาแล้ว ที่คาดผม ใส่ผ้าขาวม้าเดินมาอย่างเท่ มาแล้วผู้ช่วยยกตู้เย็น <laughs> โอ้โหมีกล้ามมีกล้ามเป็นมัดๆด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ของป้าดาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
โอ้ขนาดไม่ได้เอาอะไรมานะนี่
ไม่ไม่ได้เอาอะไรมา
นี่ขนาดไม่ได้เอาอะไรมานะ
เต็มรถตุ๊กๆเลย
ขนาดไม่มาเอาอะไรมานะนี่
เอาแล้วหมดแล้ว
เออขนาดมาแต่ตัวนะเนี่ย
มาแต่ตัวกับหัวใจนะเนี่ย
เออ ตู้เย็นเลย
ไป ที่จะเราไปตอนนี้บ่ จะเราไปเยอะๆไม่ได้รถเข็นมา
เออ
ถอดรอด ถอดไปรอด
มันตัวสีนั่นเลย
ถอดไว้แล้วก็มายู่เอาเฮ้ยนะ
อืม นะ เราจะเอาของตอนนี้ขนมาถึงที่ตรงนี้แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวช่วยป้าดาขนของก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะนะวันนี้เรายังไม่ได้ไปเสียหญ้าเด้อ จ้ะ อ่ะช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
โอ้เสียเมื่อไหร่ก็ได้ย่านะไม่ได้ย้ายหนีง่าย
มันรออยู่แล้วบ่
ไม่ได้ย้ายหนีง่ายแล้ว จะอยู่จนอยู่นี่จนนู่นแหละหมดลมหายใจ
อืม
หมดลมหายใจแล้วใครจะเอา
ป้าดาเข้าไปข้างใน
ใครจะเอาไปไหนก็ไป
ดาเข้าไปข้างในด้วยจ้ะ
เออ ลงเซิร์ฟชอบชอบ
อีโปะ
เอาหมดลมหายใจแล้วก็ไป
โอ้
ชอบชอบ
ไปอยู่พวกไม้บ่
ว่าชอบเขาก็เอาไป เพราะว่า ว่ารู้เรื่องเลย
เอาเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
นี่ ถึงสมฐานะ เมดดอกเฟมิลี่
ขอบคุณค่ะ
ตอนมามากระเป๋าใบเดียว
สงสัยตอนกลับจะได้ได้เหมารถหกล้อ้มั้งเนาะ
โอ ย
เออไม่เพอเพอสิบล้อ
บ่บ่แม่นดอก บ่แม่นหกล้อล่ะ
มันไม่ใช่แค่หกล้อเด้มันสิบล้อเลย
โอ้ย จักมันยังล่ะ อันไหนพวกคันทิมก็เอาทิมแน่
โอ้ย เสียดายเด้อสมบัตินะสมบัติเก่าแก่นะ
อืม
หมดแล้วเนาะอันนี้ก็แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
โมเมนต์อันนั้นเขาร้องเขา
บ่
ไปเดี๋ยวไปต่อ
อืม โอ้เอามาใส่นี่ก็ได้รถเนี่ยไม่ต้องไปเข็นหรอก
ก็ไปลงแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะชุดชุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะ เอาตู้เย็นเนาะอะไรที่มันพอเอาไปได้ก็เอาไปเลยนะวันนี้ย้ายให้หมดเลยวันนี้ นะในห้องนะวันนี้ย้ายต้องย้ายให้หมดพดาก็จะได้ทำความสะอาดห้องไป
เฮ้ยเออเดี๋ยวทำความสะอาดห้องแต่ว่า
เออไป ไข่เพิ่งอะไรก็ไว้ก่อนก็ได้ไว้ตรง
ต่ำกว่าถนนทางเดียว
เราใส่ตู้เย็นก็
โอ้ยังอีก
เออนี่มาเป็นยัง
รถหกล้อหนึ่ง
อันนี้มาเป็นยังอันนี้นะ
อืม ยังอีกรถหกล้อหนึ่ง อ้าวทองคำมันนี่ดิ
ฮะ
เนี่ย
โอ้
ขายว่ามันได้หลายล้านในบนเรื่องยาก
โอ้ยเหลืออย่างเนี้ย
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
อืมเดี๋ยวออกก็ได้ดอก
อืม
นี่เพชรนี่เพชรนี่ราคาหลายแล้วเนี่ยเพชร
นี่แต่เพชรกับพ่อย ราคาหลายล้านเลยเนาะ
อ่า
เออ อ่ะไม่เป็นไรค่อยๆเก็บไป
ประมาณนี้ละประมาณสิบล้านกีบนี่ละ
เออ เอา เอาของหนักๆไปก่อน
เอาตู้เย็นไปก็แค่นี้ก็สบายแล้ว
เออพวกเบาๆนั้นก็เดี๋ยวป้าดาก็จัดการเอา
ประมาณสิบล้านกีบ
จัดการอ้าว
เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็เก็บเก็บไป
อืม โอ้ยสบาย งานประจำอยู่แล้ว อยู่ร้านเขาโอ้ย
ไหนไอ้พ่อบอกว่าจะแบกผู้เดียวน่ะ
มันจะให้แบกหมดเลย จะได้เอาไปได้ให้มันได้นี่ โอ้ยท่านี้ท่านี้เบิกเอานี่ก่อน
เอาจังไหนพ่อ
เดี๋ยวนอนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มา
เออ
เอาอันนี้มาทับไปก่อนประตูมันสิบอยู่ เอา
ที่ทรัพย์สินหลายสุพยาคู่พันว่าเนาะ
มา
จับนั่นละ
เออพ่อเอ็นมาพ่อเอ็นมา
เออเจ้าจับนี่
เออเออเออ
พอดีเอาสำนักละเอ็นนะ
เออเอา เออเอา
พอเออเอา เพราะว่าน้ำยาเอายกขึ้น
โอ้ ยทำไมเบาแท้
โอ้ย ว่าละแบกอยู่แล้ว
เออทำไมเบามากเลย
ยันหมูบ่ได้เห็ดน้ำอยู่เอา
เอาโป๊ะยกไป ยกขึ้น
เบยไป
ฮะ
เวไปทางหลังพุ่น
เออเอา
เออ เอายกขึ้นมา
เอา
อยู่ขึ้นมา อยู่ขึ้นมา
อืม
สบายแท้ คนเห็ดกินได้
กดเห็ด
บ่แล้ว
แม่แม่ดาเอาถือกล้องไปเด้อ้
โอ
เอาอีพวกขึ้นไปจับบ่
เอออีเพาะขึ้นจับ
แม่นอีหยังอันนี้
อย่าไปชูนมัน
เออเออ
อีพวกขึ้นไปจับ
โอ้ยจับมันเด็ดไปสั่งเด้
ว้าเดี๋ยวมาสิลง
เอามันมันตั้งหงายลงเด้
ไป คอยครับเนี่ย เออ ไปโน่นลงกลางลงไห้ลงหน้า โอ้ยเลี้ยวแห้งกระดกกระเดีย
โอ้อย่าเลี้ยวแห้งหลายอีพวกพื้นแล่นบ่ทัน
เบา โอ้ ว้าว
โอ้อย่าฝ่าแห้งหลายใกล้ๆปานนั่น
โอ้ผู้ใดมาผม ไทบ้านไหนเนาะขี่รถตู้มา คือไทบ้านนั้นน่ะเทวะ โอ้รถหัวคนละหัว
บ่แม่นรถลุงบ่
ว้า
เอ้า นึกว่าตีเพาะมาด้วย
เฮ้ย
แล่นน้ำบ่ทันแล้วเนาะอีพวก
ต้องลดการขับลงอีกจังหน่อย
นึกว่าตีเพาะมาด้วยนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้แสดงว่ามันทนนะเนี่ย <laughs> อ่ะตู้เย็นฮะตู้เย็น ตู้เย็นเข้าบ้านนะพี่น้องเลย
โอ้มันอย่างรุนลงนี่
เออล่อรุดออกเลย
อ่ะ
เด้อพันก็ได้ข้าวเดียว
จ้า
วิธี วิธีชงตู้เย็นให้ลูกค้าให้ถูกใจต้อง
ต้องจังไดพี่โพ
ต้องทำเบาๆ
โอ้ต้องทำเบาๆเนาะจ้ะ
กด อืมแสดงว่า ลูกไปทางนี้เนาะทางนี้ มานี่
อืม
แล้วก็เกี่ยวมานี่
อืม
ลูกค้าห้อนให้น้ำพุทธ อืม เห็นยัง
ยกแบบสูงบ่
คือเก่า
อ่ะก็ไม่เพราะไม่
แบบเลิก
เออนอนลง
เอ็นไปเนี่ย เอา
นอนลงไป
เอา นอน เอาไม่ดามาฝั่งนี้
เออทำนั่นแหละทำนั่นแหละ
เออเออเอา
ทำนั่นแหละ
เอาไปไป
มันบ่มีหมองจับ
วาย
เออเออจับ
โอ้สบาย บ่มีอีกบ่
มันมีอีกหลังนึงว่า
เอามองไหนมองไหน
บ่มีอีกบ่แนวยกนี่คือสบาย
อ่ะว่างว่างว่าง เออเอาค่อยเลื่อนมา โอ้ เอา
วางสามสิบเซน
ต้อง สามสิบเซน
ขอบคุณค่ะ
เอออย่าให้มันใกล้เด้อ นี่ประมาณนี้แหละนี่ มันมันฮ้อน กติกา
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนี่ก็ช่วยย้ายของนะคะบางส่วนแล้วนะ
วางยี่สิบเซน วางจากพื้น
ก็เหลืออีกนิดนึงให้ป้าดาเก็บนะคะ
ขอบคุณแอนนะคะ
ทำความสะอาดไปเนาะ เนี่ยค่ะก็ขออยู่ดีมีสุขเด้อค่ะจ้ะ
ค่ะสาธุสาธุขอให้สมพรปาก
สาธุสาธุค่ะขอบคุณ เอฟซี ทั่วโลกนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพ่อฟื้นที่มาช่วย
อ่าค่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ขอให้มีอายุ
มัน